ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Anime Tower Defense กันอีกเช่นเคยครับ เป็นอีกครั้งนะ เป็นการประกาศครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งก็คือจะเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนี้นะ จะสิ้นสุดก่อนที่เกมจะเปิดนะครับ นี่ประกาศก่อน 24 ชั่วโมงก่อนที่เกมจะกลับมา release ให้เปิดให้เล่นอีกครั้งนั่นเองนะสำหรับคุณ Galaxy Knight ก็มาทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าโอเค เกมจะกลับมาเปิดให้เล่นแล้วนะ ก่อน 24 ชั่วโมง ซึ่งประกาศตอน 8 โมง แปลว่าเราจะได้เล่นตอน 8 โมง 1 นาทีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้มันคือวันศุกร์เนาะก็คือวันศุกร์ 9 สิงหา ซึ่งมันเป็น map ไทยด้วยผมก็เลยว่าเขาน่าจะเข้าใจเด็กๆไทยกันดีนะครับ หรือว่าน้องๆ หลายๆคนเนาะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยใส่กันให้เต็มเลยสำหรับ Anime World กับการรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในโพสต์ด้านบนเนี่ยจะมีในเรื่องของรายละเอียดที่คนถามกันเข้ามาเยอะนะเกี่ยวกับข้อสงสัยของผู้เล่นเก่า ซึ่งผมเนี่ยกะจะไปแบบทำสมองโล่งๆ แล้วไปเริ่มเล่นใหม่เลยสำหรับ Anime World นะก่อนหน้านี้ที่มันมีการเปิดแล้วมีการบั๊กนู่นนี่นั่น ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่น ผมกะจะแบบเริ่มหนึ่งใหม่ เริ่มรีตัวใหม่ ถ้ามันสนุกมากๆ เกมมันได้เกมมันโดนอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีซีรีส์ Noob to Pro ในอนาคตนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเห็นเนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือผมขอแบบไป blank blank ก่อนโดยที่ไม่รู้อะไรนะครับ แต่ว่าเราสามารถมานั่งดู โพสต์นี้ให้หลาย ๆ คนเข้าใจ ในทิศทางเดียวกันได้นะครับสำหรับคนที่เล่นเนาะแล้วผมก็จะได้รู้ไปด้วย New Alchemy System เป็นระบบใหม่นะครับ เขาก็จะประกาศว่าไอ้ระบบใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ย Yearly Game มีการแก้ไขจาก Ninja Scroll เป็น 1 Universal Material Drop อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะเป็นของ Drop แล้วเขาก็เปลี่ยน ระบบอะไรสักอย่างนะ ผมก็ งงๆ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Our Stand Final Say on Trade โอเค จุดยืนครั้งสุดท้ายนะครับ สุดท้ายครั้งนี้ตัดสินใจที่จะบอกว่าเกี่ยวกับ trade เนี่ยเขาจะเอา trade ออกไปเนาะเขาบอกว่ามัน pay to win เกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่original คือมันไม่ใช่ดั้งเดิมของเขา เขาเลยตัดสินใจที่จะเอา trade ออกนะครับ เพราะว่าZero Plan เนี่ยคือดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขากะจะให้มันเกี่ยวกับ gameplay ซะมากกว่า หมายถึงว่าไปจุกจิกกับ gameplay มากกว่า แล้วก็หลาย ๆ ด้านเนี่ยจะไม่พร้อมสำหรับการที่จะมาใช้ trade เพื่อทำให้คุณแบบชนะอะไรอย่างนั้นเนาะก็เลยคิดว่า trade เนี่ยอาจจะเป็น big part ใน future ในอนาคต อาจจะนำกลับเข้ามาแต่ตัดสินใจที่จะ เรื่องของ trade เอาออกไปก่อน ก็คือเคลียร์ออกไปกลับไปลุย gameplay กันรัวๆเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของการจัดทงจัดทีมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือการแก้ไขเบื้องต้นนะ trade ที่มันเป็นระบบใหม่เอาออกไป ซึ่งผมก็ไม่ได้รับรู้อะไร เพราะวันนั้นผมไม่ได้เข้าไปเล่นเนาะโอเค ต่อมา Trade Information Honor One Buff อ่ะผมว่าอันนี้ก็คือไม่น่าจะต้องดูแล้วเนาะน่าจะเป็นเรื่องของ trade ซึ่งเขาบอกเขาเอาออกไปแล้วนะครับ Summon Cost Change Banner Change อ่ะ อันนี้ระบบนี้ก็คือผมจะให้คนที่ยังไม่ได้ดูเขาดูแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ ตัดสินใจที่จะลด นะครับค่าสุ่ม 2,700 เนี่ย แล้วก็เซตอะไรใหม่นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น ระบบที่มันไม่ดูไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนจาก 2,700 เนี่ยเป็น 1,350 เนาะแล้วก็ boost rate แทนนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะล่าสุดเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เข้าไปอะไรเลยกับไอ้ระบบใหม่เนี่ยก็ขอแบบข้ามไปแล้วกันเนาะ ก็คือง่ายๆ คือเขาแก้เกี่ยวกับไอ้ที่มันบั๊กเยอะๆล่าสุดเลยนะครับ Metal Rust Fix นะครับก็ระบบนี้ก็เป็นการแก้ไข Metal Rust Fix Insight of Developer Process นะครับเนี่ยเขาก็จะถามว่าเขากำลังทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกเนาะมันมีคนเคยมาคอมเมนต์ช่องผมแล้ว มาบอกว่าเออเนี่ยเขาเนี่ย จะบอกทุกรายละเอียดเลยนะครับ ว่าเขาทำการแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ก็คือคนส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงนะครับว่าเกมเนี่ยจะ develop ไปในทิศทางไหนนะ มีการจ้าง พวก outsider ก็คือคนที่รับข้างนอกมาด้วยนะครับ เพื่อมาช่วยมาดูแบบ ช่วยมาทำงานนะช่วยมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแอนิเมชันเรื่องของ Unit Model แล้วก็ เกม User Interface นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ขณะที่ Developer หลักๆ ก็ทำงานด้วยเช่นกันเนาะ ไม่อยากให้มันไม่เสร็จใน ไปนานกว่านี้อ่ะประมาณนั้นนะครับ ต่อจากนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วนะ ก็แค่แบบว่า คนส่วนใหญ่เขากังวลเฉยๆว่าเออเขาจะทำเสร็จทันไหมอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างนั้นนะซึ่งก็ ออกมาตอบเป็นที่เรียบร้อยนะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปดูแล้วอันเนี้ย สถานการณ์ของพีมนะพีมก็คือเจ้าของเกมเนาะแต่อันนี้เขาไม่มีอะไรหรอกครับ Why do need Peem to wrap the update แล้วก็ อันนี้สำคัญที่สุดเลยสำหรับผมว่านั่นเรื่องของ gameplay นะอันนี้ก็คือเป็นชีวิตของเจ้าของเกมแล้วกัน ผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับ Trading ก็คือquestion นะครับ คนตั้งคำถามเรื่องของ Trading เขาบอกว่าเขาตอบเลยว่าอาจจะไม่นะครับ ก็คือระบบของ Anime World เนี่ยเขาจะไม่มีเรื่องของการ Trading เข้ามาเนาะเพราะว่า Trading เนี่ยมันไม่ใช่แผนที่เขาวางที่จะเอาเข้ามานะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักซะด้วยซ้ำสำหรับการที่เขาจะทำเกมแล้วก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของการเทรดนะครับ แล้วเขาบอกว่าเออ if it ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการเทรดคงจะเป็นพวกเรื่องของ skin หรืออาจจะเป็นพวก unit ที่เป็น limited ที่อาจจะสามารถเทรดได้นะแต่เทรดกันไปเทรดกันมาจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะไม่นะครับ เป็น plan ในอนาคต แต่สุดท้ายก็คืออย่างที่บอกคืออยากจะให้พวก Material หรือ Unit อะไรอย่างเงี้ยสามารถให้กับคุณได้ หมายถึงว่าก็คือพวก item ในเกมเนี่ยอาจจะเทรดได้ ถ้าอยากจะช่วยเพื่อน หรือแบบว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นสำหรับตัวคุณเองด้วยเนาะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คืออัปเดตโดยคร่าวๆ โดยที่แบบว่าผมก็ต้องรอดูอีกทีแหละ สุดท้ายแล้วเกมมานั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก แต่สุดท้ายก็คือต้องรอเล่นอีกที ซึ่งนับถอยหลัง 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ 11 โมงของผมก็เลย 24 ชั่วโมงมาแล้ว เปิดที่ 8 โมง ผมว่าน่าจะมีคลาดเคลื่อนสัก 8 โมง 10 8 โมง 20 อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ 10-20 นาที คนที่รอเล่น Anime World มีเยอะมากๆ แล้วคนที่คาดหวังกับ Patch Anniversary นี้แล้ว comeback กลับมาเล่น น่าจะมีเยอะอยู่หลายส่วนนะครับ สังเกตได้จากยอดวิวช่องผมเลยนะ มันมีหลายๆคนอยากจะลองมาเปิดใจกับระบบใหม่ แล้วก็ความไหลลื่น ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง Anime World ครั้งนี้นะ ล่าสุดคือ ยูทูบเบอร์ต่างชาติหรือหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดแล้วนะว่าไอตัว Anime World ล่าสุดเนี่ยทำเขาผิดหวังนะครับ เพราะว่าตัวเกมอาจจะมีบั๊กเยอะ แต่หลังจากเนี้ยมาวัดกันดูอีกที แล้วช่องผมก็จะคอยๆตามกระแสตรงนี้ไปด้วยละกันนะครับ เพราะว่าผมก็ถือว่า ผมเล่น Anime World ตอนที่แบบมันห่างหายมานานแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือผมขออนุญาตกลับเข้ามาอีกครั้งละกัน ลองเปิดใจดู ก็จะมีอยู่ 2 แบบคือถ้ามันสนุกมาก ผมก็อาจจะลงคลิปแล้วมาบอกแล้วก็มาชม แต่อีกแบบหนึ่งก็คืออ่ะถ้าไม่ใช่ทางของผม ผมก็อาจจะมาพูดว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางของผมเพราะเหตุนี้เหตุนี้เหตุนี้อะไรเงี้ยก็เข้าใจใน ฐานะณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับชาว Anime World Tower Defense รอเล่นกันได้เลยนะ 24 ชั่วโมง แล้วเพื่อนๆคาดหวังอะไรกับอัปเดตในครั้งนี้ครับ จะเล่นอะไรยังไง หรือจะต้อนรับน้องใหม่หรืออะไรยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับว่ามีอะไรจะแนะนำไหมหรือว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าไปลองเล่นไอตัวที่มันมีบั๊กเยอะๆแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ทิศทางเกมจะเปลี่ยนเป็นยังไง ถ้ามีข่าวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคลิปนี้ก่อนที่เกมจะเปิดได้เลยนะครับ วันนี้ก็นับถอยหลังแต่ณบัดนี้ let's go เจอกัน บ๊ายบายครับผม